มีรวงครับ แล้วก็ไม่มีรวงครับ มีรวงครับ แล้วก็ไม่มีรวงครับ ทั้งเตือนทั้งย้ำทั้งบอกเป็นประจำเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำนาข้าวในช่วงปลายปีถึงต้นปีนะครับให้ระวังศัตรูพืชตัวนี้นะครับเพราะว่าหากมันเข้าทำลายแล้วนะครับจะไม่มียารักษานะครับทำได้เพียงป้องกันเท่านั้นครับ วิธีการที่จะรอดจากเงื้อมือเจ้าแมลงบั่วนะครับทำได้เพียงการป้องกันนะครับโดยระยะเริ่มต้นที่ป้องกันนะครับควรเป็นระยะไม่เกินสิบสี่วันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ฉีดยาคุมฆ่าหรือคุมแห้งอยู่แล้วนะครับให้ผสมยาป้องกันบั่วไปพร้อมเลยนะครับโดยสารที่แนะนำนะครับก็คือไดโนรานะครับหรือว่าสารไดโนทีฟูแลนนะครับเป็นสารที่อยู่ในกลุ่ม สี่ เอ นะครับออกฤทธิ์แบบดูดซึมนะครับถึงแม้จะเป็นสารในกลุ่ม สี่ เอ ที่นิยมใช้กันแพร่หลายก็จริงนะครับแต่เจ้าไดโนรานะครับหรือไดโนทีฟูแลนตัวนี้นะครับมันเป็นสาร type สามนะครับซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าใหม่ที่สุดในกลุ่ม สี่ เอ นะครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพและการออกฤทธิ์ที่ดีมากเลยนะครับข้อสำคัญอีกอย่างนะครับคือการที่ใช้ยาตัวนี้นะครับบวกไปกับช่วงคุมค่านะครับบวกไปกับกลุ่มยาฆ่าหญ้ายาเก็บหญ้านะครับมันไม่ทำให้ข้าวแดงนะครับไม่มีผล toxic กับข้าวครับช่วงต่อมานะครับเป็นช่วงข้าวไม่เกินสามสิบวันนะครับโดยช่วงนี้เราจะฉีดหลังหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยรอบแรกไปแล้วนะครับศัตรูข้าวตัวอื่นๆนอกจากบั่วเนี่ยมันจะมาร่วมด้วยนะครับไม่ได้มีแค่บั่วนะครับเพราะฉะนั้นยาที่แนะนำให้ใช้ในช่วงไม่เกินสามสิบวันหรือหลังจากการหว่านปุ๋ยรอบแรกเนี่ยควรเป็นยาที่ได้ศัตรูพืชหลายๆตัวนะครับถ้าเป็นของทางร้านก็จะแนะนำเป็นสองตัวนะครับเป็นตัวโคแรมและตัวเฟนฟอร์ดพัทครับโคแรมเป็นสารแลมด้าไซฮาโลทินนะครับบวกไทอะมีท็อกแซมนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์แบบน็อกบวกดูดซึมนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเฟนฟอร์ดพัทก็เป็นไซเปอร์เมทินนะครับบวกโปรฟิโนฟอร์ดนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์น็อกบวกแทรกซึมแล้วก็ได้ฤทธิ์ในการฆ่าไข่นะครับโดยสองตัวนี้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับได้ศัตรูพืชเหมือนกันนะครับได้กลุ่มแม่หนอนนะครับแมงบินทั้งหลายนะครับได้กลุ่มแมลงปากดูดนะครับได้บั่วนะครับพวกเพี้ยไฟกลุ่มแมลงดำหนามพวกนี้ได้หมดเลยนะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับค่อนข้างคุ้มค่านะครับเนื่องจากกำจัดศัตรูพืชได้กว้างนะครับที่สำคัญเรายังได้ฤทธิ์กำจัดบั่วจากสองตัวนี้อีกด้วยครับ ระยะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระยะข้าวไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับสารที่แนะนำให้ใช้หลักๆก็มีสองตัวนะครับสำหรับช่วงไม่เกินสี่สิบห้าวันตัวแรกก็จะเป็นตัวเอราฟอร์ดนะครับหรือว่าเป็นสารไตโอโซฟอร์ดนะครับตัวนี้ออกฤทธิ์สามทางนะครับกำจัดศัตรูพืชได้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้บั่วแบบเน้นๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเอรามอนนะครับหรือว่าสารมาลาไทออนนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เด่นบั่วมากๆนะครับอย่าลืมนะครับกรณีบั่วเข้าทำลายจนเป็นหลอดหอมแล้วนะครับไม่มียารักษาแน่นอนนะครับทำได้เพียงป้องกันนะครับตามรอบที่เพิ่งแนะนำไปนะครับอย่างน้อยขอขั้นต่ำสามรอบนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนท่านไหนอยากปรึกษาสั่งซื้อนะครับจะทักจะโทรก็ยินดีบริการครับ